Yo what's up สวัสดีครับวันนี้คุณอยู่กับผมบังเอียดนะครับผมและก็เหมือนเดิมตามคำขอนะครับที่น้องๆขอมากัน มานานแล้วนะครับที่บังเอียดไม่ได้ทำให้นะครับต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าบังเอียดก็ มีเวลาบ้างไม่มีเวลาบ้างนะครับแล้วก็ติดภารกิจในหลาย ๆ เรื่องนะผมแต่ว่าวันนี้บังเอียดจะมาทำให้แล้วนะผมวันนี้บังเอียดจะมาทำคลิปสอนฟาดยังไงให้ตัวไม่งอนะผมและสำหรับคนที่อยากหมุนตัวเร็วเดี๋ยวบังเอียดก็จะแทรกไปในคลิปนี้ด้วย แล้วก็สำหรับคนที่อยากยกซ้ายสูงบังเอียดก็จะแทรกไปด้วยในคลิปเดียวคือแบบว่าจบเลยนะผมแต่ถ้าอยากทำตามอยากเป็นอยากรู้อยากว่าทำไงเดี๋ยวตามไปดูในคลิปเลยอ๊อฟ ก่อนอื่นอย่าลืมติดตามกดกระดิ่งกด sub กดไลค์กดแชร์ให้บังเอียดด้วยครับผมตามไปดูกันเลยเพลงมา เพลงไม่ต้องเดี๋ยวพูดไม่รู้เรื่องไป โอเคนะครับบังลี เดี๋ยววันนี้บังเอียดจะให้บังลีนะครับผมหรือว่าบังรินของเรานะครับบังรินของเรานะครับตอนนี้ได้เปลี่ยนมาเป็นเข้ารับถือศาสนาอิสลามแล้วนะครับต้องตบมือกับ มาชาอัลลอฮ์ครับผม อัลฮัมดุลิลละห์ครับผม เดี๋ยวให้บังลีนะครับบังลีคือบังลีนั่นเองครับสาธิตในการฟาดตัวงอให้ดูก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับว่าการฟาดตัวงอนั้นเป็นแบบไหนครับเอาบังลีจัดการเลยครับบังลี ฟาดตัวงอก่อนครับบังลี เห็นเลยไหมทุกคน ทุกคนเห็นไหมครับว่า ฟาดตัวงอมันเป็นยังไง ก็เพราะว่าเราเอาหน้าขึ้นไปดูลูกตะกร้อนะครับและก็ฟาดไปด้วยกันนะครับโดยการที่เราไม่ทิ้ง คือไม่ทิ้งหัวลงมาแล้วก็ไม่ได้เปิดอกนะครับมันก็จะทำให้เราฟาดตัวงอนะครับเดี๋ยวให้บังรินเอ้ยไม่ใช่บังรินให้บังลีสาธิตให้ดูอีกทีนึงนะครับโอเคชัดๆเจ๋วๆเก๋วๆนะครับบังลีครับ ฟาดตัวงอ เห็นไหมครับทุกคนตัวงอแล้วก็มันจะพาแขนไปไม่ได้นะครับเพราะว่าเรางอตัวการหมุนตัวของเราก็จะช้าขึ้นนะครับผมทุกคน เดี๋ยวบังเอียดจะแนะนำการฟาดยังไงให้ตัวไม่งอนะครับโดยการที่ทุกคน เปิดอกนะครับบังรินเปิดอก ถอดเสื้อเลยใช่ไหมอ๋อไม่ใช่นะครับอันนั้นคือล้อเล่นนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวให้ฝึกเปิดอกนะครับทุกคน แล้วก็ให้ เงยหน้าขึ้นใช่กางมือสองข้างออกมันก็จะเปิดอกของเราได้นะครับเดี๋ยวให้บังรินและหรือว่าบังลีนะครับเอาขึ้นสูงอีกเลยไหมครับบังลี เพราะว่าล่าลูกต่ำมันก็จะ ไม่ได้นะครับมันต้องสูงนิดนึงนะครับผมโอเคประมาณนี้สวยนะครับเดี๋ยวให้บังลีสาธิตการฟาดตัวไม่งอนะครับทุกคนเอาเทคนิคของบังเอียดไปใช้นะครับผมโอเคลองดูกันเลยครับผม เห็นไหมครับผมตอนนี้บังลีของเราก็สปริงขาหมดแรงแล้วผมเพราะว่าเพิ่งมานะครับไม่ได้วอร์มนะครับแล้วก็ไม่ได้วิ่งนะครับอย่าเอาเป็นตัวอย่างนะครับเราต้องวิ่งก่อนวอร์มร่างกายก่อนนะครับก่อนจะฟาดจริงโอเคบังลีเอาไหมครับบังลี เอาแบบเต็มๆก็ตัวไม่งอนะครับ โอ้โหยังสวยครับเดี๋ยวน้องๆหาว่าบังเอียดใช้แต่บังลีนะครับบังเอียดต้องโชว์มั่งนะครับผม โอเคเดี๋ยวบังเอียดต้องโชว์มั่งเดี๋ยวบังเอียดจะฟาดให้ดูแบบ ตัวงอก่อนนะครับทุกคน แบบตัวงอนี่บังเอียดไม่รู้ฟาดได้ไหมนะครับเพราะว่าบังเอียดส่วนมากจะไม่งอนะครับผม ดูผมบังเอียดตัวงอทาง โอ้บังเอียดทำไม่ได้แล้วทุกคนตัวงอโอเค cancel ไปเลยนะครับตัวงอคือบังเอียดจะฟาดยังไงไม่ให้งอเลยดีกว่าคือสำหรับเทคนิคของบังเอียดนะทุกคน เนี่ยคือน้องๆทำแบบนี้ครับทุกคนก่อนที่จะฟาดนะครับทำแบบนี้แล้วก็บางคนก็แบบนี้หรือว่าแบบนี้แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับผม แล้วก็เวลาเรายกซ้ายขึ้นไปนะครับ เราไม่ต้องพาตัวขึ้นไปนะครับผมทุกคนเราเอาแค่สะโพกนะครับ เด้าจังไดก็บ่ลุดเด้าเด้าออกไม่ได้เดี๋ยวติดเล็กขนาดนะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าบังเอียดฟาดตัวงอไหมนะครับทุกคน มองตะกร้อนะครับสอดตัวใต้ลูกให้ถึง ถ้าเราสอดตัวไม่ถึงตัวมันจะงอด้วยนะครับแล้วก็การลงมันจะทำให้เจ็บนะทุกคน เราต้องสอดให้ถึงลูกตะกร้อบางเอียดพูดมากนะครับผมไม่ได้ทำสักทีนะโอเคทำเลย ยกซ้ายขึ้นเตะเปิดอกปัก งอไหมทุกคนไม่งอหรอกครับระดับนี้แล้ว งอไหมบางนิน ใช่ใช่ บางนิน เดี๋ยวให้บางนินสาธิตอีกที โอเคนะครับเดี๋ยวให้บางนินสาธิตอีกทีหนึ่งเพราะบางเอียดสาธิตได้แล้วนะครับทุกคนใช่ไหม เอาบางนิน เอ้ยบางลีนะครับทุกคน เห็นไหมทุกคน คือที่ว่าบางนินตัวงออยู่นิดนึงรู้ไหมเพราะอะไรครับทุกคน เพราะว่าบางนินเนี่ยตอนนี้ฟาดสูงกว่าบางเอียดเยอะมากนะครับทุกคน บางลีฟาดตอนนี้ประมาณ2 เมตร จะถึง2.7 เมตรแล้วนะครับทุกคน แต่วันนี้เดี๋ยวบางลีขอขึ้นอีกได้ไหม สุดเลยสุดเลย โอเคได้โอ้โหบางลี โอ้โหบางลีโอ้โห เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าบางลีฟาดตัวสูงนี้แล้วจะตัวไม่หอแล้วครับทุกคนเอาวิ่งหมดแม็กเลยบางลี โอ้โหสูงถึงนะครับ เดี๋ยวบางเอียดขอไปยืนจ้องมือเลยนะครับแต่บางเอียดฟาดไม่ถึงแน่นอนครับตรงนี้ โอ้โหไม่นะพระเจ้ามันสูงนี่จริงๆนะทุกคน เงียดฟาดไม่ได้ครับตรงนี้ครับเพราะว่าบางเอียดเจ็บหัวเข่าโอเคนะครับ บางลีก็เอาลงมาได้เลยครับ เดี๋ยวบางเอียดจะสาธิตให้น้องเลยสักทีเลยแล้วก็เราก็จะปิดคลิปกันเลยเพราะคลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะครับสั้นๆนะครับ เดี๋ยวบางเอียดจะให้ดูฝั่งนี้บ้างนะครับทุกคนเมื่อกี้บางเอียดฟาดฝั่งนู้นไปแล้วนะครับเดี๋ยวบางเอียดขออนุญาตหมุนกล้องไปฝั่งนี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันเห็นไม่ชัดนะครับทุกคน นี่โอเค โอเคเพราะว่าบางเอียดมาฟาดฝั่งนี้เพื่อให้น้องๆดูว่าตัวงอไม่งอเป็นยังไงนะครับทุกคนนี่นะครับ สอดใต้ลูกเปิดออกขึ้นนะครับมันจะทำให้ตัวเราไม่งอนะผมดูให้ดีนะครับทุกคน
หักเลยอ่ะ
ตอนนี้มันไงก็จิบหัวเข่านะครับทุกคนโอเคนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแค่นี้พอ เป็นยังไงบ้างครับน้องๆสำหรับคลิปนี้นะครับลองเอาไปใช้แล้วก็ปรับปรุงนะครับสำหรับที่กำลังคนที่กำลังฝึกอยู่นะครับสำหรับคนที่ตัวงอนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ก็บังเอียดไม่ได้สอนการหมุนตัวและก็การยกสายสูง เพราะว่าบังเอียดลืม ก็เลยไปรอชมในคลิปหน้าดีกว่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากถ้าชอบไปกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ถ้าใครอย่าลืม subscribe และอย่าลืมกดติดตามช่องที่บังนินด้วยนะผมเพราะว่าบังลีอ่ะมาทำให้บังเอียดทุกคลิปเลยนะผมโอเค อย่าลืมกดตามอย่าลืมบังลิกด้วยนะครับทุกคน
ฮัลโหลแน่
บ๊ายบาย
เราไม่ได้เตะดิอ่ะ
อ๋อบังลิกขอเตะดิไปบังลิกไป บังลิกขอโชว์นะครับ โอ้ทำไมไม่ถึงละอีกเลยบังลิก โอ้โหบังลิกเมื่อกี้บังลิกกำลังมึนอยู่นะครับเอาใหม่ครับเอาใหม่ โอ้บังลิกออกมาบังลินโจ ดูดิว่าถึงไหมบังลิน ไม่เอาตรงนี้ก่อน ลองเลยที่ โอ้ โอ้เต็ม ตายแล้วลูกพี่น้อง